สวัสดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคน มื้อนี้สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ คือเก่าละค่ะ เข้าป่าหาเห็ด เมื่อยเมื่อย เจ็บหลังเจ็บแอว เม่นมา เจ็บแอว ก็ต้องสู้ค่ะพี่น้อง มาเก็บเห็ด มาก็พอละ
สวัสดีครับ สวัสดี FC
ไม่สิ้นดิ้นกันต่อไป
และแฟนคลับทุกๆ ท่านครับผม
ดอกแรกแหกมัน
บ่ไปหาเห็ด บ่มาหาเห็ดก็จักสิหาอีหยังล่ะพี่น้อง มาพอให้หายคิดถึงกัน
น้ำก็แห้ง น้ำก็บ่มี
<laughs> ปลาขอนปลา
ปลาลงหลุมปีนี้จักสิมีบ่มี
บ่คือดอกครับ
บ่คือเลย ดอกหนึ่ง
พอแล้วครับ
เริ่มห่างละเห็ด ปลาละดอกละ
ก็เอามันไปหลายแล้วเนาะ มันเกิดนำบ่ทันพี่น้อง
แม่นผลมันบ่ดี นี่
อันนี้ก็เก็บแล้วครับ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง บักผีพวน
ผีพวนปีนี้ก็บ่ดก
บ่ดก
บ่ดกแล้วก็หน่วยก็บ่ค่อยตรงบางพวงนะ ลีบๆ ก็มี
ปกติมันสิพวงใหญ่กว่านี้
โอ้ย สิดก บักผีพวนดก เห็ดก็สิดกจังซี่ ขาวหน่อยบ่
นี่ครับ
อุ้ย อีหลี
เห็ดไข่ขาวน้อย เห็ดดิน เอาคือเก่า
เอาแล้วเนาะ ส่งกลิ่นหอมอยู่
พออีกแล้วครับ กลิ่นโชยออกมาเลยดอกนี้พี่น้อง
นี่ล่ะ งามแฮง
ใส่
นี่
นะ
เออ
โอ้ย นี่อันแมงน้อยเห็นบ่
เออ
นี่
โอ้ย เราก็ตบเอาซะดอก
นะ ไปเบิ่งเห็ดดีกว่าพี่น้อง เดี๋ยวสิถืกตบ นี่ครับ
บ่แม่นแมงน้อย ตัวนั้นแมงน้อยอยู่ ปล่องแมงน้อย อันนั้นคือสิหวานดี
อันนี้เห็ดไข่ขาวครับพี่น้อง นี่แหละหอมหวนๆ เลย
นี่พี่ดอกนึง
ไปพี่น้อง นำไปเอาอีกดอกหนึ่ง อันนั้นเขียวคือขาวนั่น
เขียว เขียวอยู่
นี่ อ้าว เก็บครับ
หมานบ่น้อ คนโทรมาสั่งเห็ดนี่
<laughs> นี่แหละครับ แต่ละมื้อนี่ก็ก่อนสิออกจากบ้านหรือออกมาแล้วก็เพิ่นก็สั่งไว้ก่อนเลย
เพิ่นสั่งแบบว่าสิไปฝากพี่น้องอยู่กรุงเทพฯ
แม่น
โอ้ย นี่ดิ เสือมันเดินเต็ม
นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง เห็ดก็เริ่มห่างแล้วครับ
<laughs> ดินกระพัน ไอ้เลยเฮ้ย
เออ เอา ป่านี่ก็อาจสิเว้นระยะไว้จักมื้อสองมื้อก่อนพี่น้อง
สิมายามใหม่
ครับ เดี๋ยวก็สิมายามใหม่ ให้เพิ่นเดินเชื้อ ให้เพิ่นป่ง ให้เพิ่นงอกขึ้นมาใหม่ก่อน มื้ออื่นก็หันอวยไปทางใหม่ครับ นี่ครับ ดอกตูมอีกดอกหนึ่งพี่น้อง งามอยู่ โอ้ย เอา เก็บภาพนิ่งเรียบร้อย ให้มันได้จังซี่แหม
ไฟ
พ้ออีกแล้วนะ
เออ บ่ฟอดดอก
พ้อหมู่ใหญ่บ่
บ่แน่ใจ โอ้ มันอ่อนอยู่
ใส่
อุ้ย แต่ผลงามดีคือ
โอ้
อุ้ย ผลอ่อนพูนอยู่ บ่เป็นตาสิพ้อ
พู้น มันบ่หนาคือจั่งมื้อใดก็
มื้อวาน
มื้อวาน <laughs> หลงมื้ออีกแล้ว
เอาของไปเปลี่ยน
เอา เก็บครับ มานี่เก็บ
พู้นดอกแม่ปูมันอยู่ทางพู้น
นะ ดอกเฒ่า ดอกตูม ดอกบาน เอาเบิดล่ะพี่น้อง ห้วยหลายอยู่
หลายอยู่ทางพู้นก็มี
พู้น เออ แม่น ห้วยหลายอยู่พี่น้อง หมานอีกคือเก่าล่ะครับ เสียจั่งใดเนาะ
เมื่อวานนี้เอาไปแกงกิน บ่ได้ถ่ายคลิป แกงกินนำกัน
บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ เมื่อวานนี้แกงแต่เห็ดปวกไฟเลย
ยาย
แม่น ตาโดยสรุปแล้วตาโดยได้กินหลายกว่าหมู่
อีหลีแหละ
เอา บรรเลงเลยมาครับ มานี่ ก็เก็บภาพนิ่งไปเรื่อยๆ ครับ
ให้
ลกเอาเลยบ่ได้บ่เฮ้ย
บ่ บ่ มันเป็นดินแน่น
นะ
ฝนตกใส่ บ่คือเมื่อวานมันพุย
โชคดีอีกมื้อพี่น้อง พ้อหมู่เห็ดปวกไฟครับ ช่วงนี้ก็สิหายากจักหน่อยเด้อเห็ดปวกไฟพี่น้อง
โอ้ย คันบ่มีดวงก็บ่พ้อเด้อ
แม่นครับ เห็ดปวกนี่ถ้าสิพ้อหมู่ใหญ่ๆ อีหลีนี่ต้องพึ่งโชคพึ่งดวงอีหลีเด้อพี่น้อง บ่มีโชคบ่มีดวงนี่จั่งใดก็บ่เห็นครับ
ความพยายาม ย่าง
บางเทื่อนี่ย่างสุยไปข้างๆ จั่งซี้ก็บ่เห็นเด้
ให้
เอ้า โอ้ย ใบไม้ นี่ โชคดีอีกวัน
อุ้ย เสือมันเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
นี่ครับ เชื้อเห็ดปวก
เห็ดปวกก็อยู่จั่งซี้ บ่แม่นเห็ดปวกอยู่นำ บ่ได้อยู่นำดอก เห็ดไข่จั่งสะปออยู่นำดอก เห็ดอื่นๆ
เห็ดไข่ เห็ดตับเต่า เห็ดเผิ้ง เห็ดหลายๆ เห็ดครับ เออ
ปวกเลยนะ
ปวกกัดมือ เอา
โอ้โห บ่เห็นบ่งขา
นี่ การเดินเชื้อของเห็ดปวกนี่เกิดจาก
ปวก
ปวกอยู่ใต้ดินเด้อพี่น้อง เป็นเชื้อราที่ปวกสร้างขึ้นมาอยู่ใต้ดิน นี่ ใบไม้นี่ก็บังกล้องดีๆ เนาะ
ใบไม้ก็อยากออกกล้อง
โอเซ อ๋อ
มืดแน่ มันอึมครึม บ่งนี้ต้นไม้มันหนา
แม่นครับ
โอ้ เชื้อปวกทางใต้
โอ้ย ดอกตูมดอกนี่นี่แซ่บพอดีเด้นี่
คือเห็ดปวกตาดใหญ่เนาะ ดอกตูมเนาะ
เนาะ
แซ่บแฮง
หวานจ้วยๆ อ้าวสวยงาม
โอ้ยนั่นที่เอาเห็ดปวกนี่หกปานใดกะหมุน
แปลนหมดนั่นแหล้วหม้องเอาเห็ดปวกพี่น้อง ผู้เพิ่นเอาอีหลีนี่โอ้ยเคลียร์จน
มุน
โอ้ย
แป้นแป้นแห้ง
แปลนเนิดเติดเลย
แป้นปานนั้นไม้กวาด
นี่ครับดอกที ดอกทีนี่ออกก้อนหมู่
ข่อยพ้อนี่งามกว่าเจ้าพ้อมื้อวานเด้นี่
อ่า
วานเจ้าพ้อมันเฒ่า
แต่ว่าผมพ้อหลายกว่าที่หั่นมานี่
แบบนั้นนะถอดออกซิเจนใจขาดพอดีแบบเมื่อวาน
<laughs> นั่นนี่ก็ใจขาดคือกันล่ะ
บ่บ่บ่
อ๋อดูดหามึงดีๆหมดยัง
มันเห็ดไข่เว้ย
น่าสิเบิดแล้วมั้ง
คันบ่บ้านก็บ่เห็นเนาะ
บ่บานบ่เห็นอีหลีครับยอมรับเลยอันนี้ นอกจากเซียนเพิ่นอีหลี
คันในกนิกาชาแนลของเขาตาต่ำเขาว่าเขาตาปลาดุกถึงผัวถึงเมีย
แม่น
ตู้มเขาก็เห็น
ตูมเห็นกับอีกอย่างหนึ่งผู้เพิ่นมักเคลียร์ครับอันเห็นอีหลี แต่ว่า <laughs> พวกผมนี่ แม่นบ่มันเคลียร์พี่น้องเห็นก็เอาบ่เห็นก็บ่เป็นหยัง ไปครับไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง อ๋อเห็ดดินดอกงามๆครับพี่น้อง
ของใหญ่สองดอก เดี๋ยวสิบอกให้ฟังก่อน
เนี่ย
เดี๋ยวเว้าเรื่องส่งของที่เขาว่า ที่สาวเจ้ยบอกว่าเขาส่งไปให้ญาติพี่น้องทางกรุงเทพนะก็คือส่งไปทางรถตู้สิมีรถตู้ รับของจากบ้านนอกจังซี่ไปส่งถึงที่500ถึง600จังซี่เดี๋ยวสิว่าสาวเจ้ยคือบ่ส่ง ส่งเห็ดส่งหยังช่วงนี้การขนส่งมีปัญหาแฮงล่าช้าแฮงสาวเจ้ยก็เลยเลิกส่งแต่ว่าพี่เพิ่นที่คอมเมนต์มาที่แม่อยู่ที่บุรีรัมย์นั่นสาวเจ้ยตอบคอมเมนต์ไปสองเทื่อแล้ว ตอบคอมเมนต์แล้วก็ให้ ID LINE ไปแล้วเด้อค่ะเด้อเพิ่นอยากซื้อให้แม่เพิ่นกินน่ะนะอยู่บุรีรัมย์บุรีรัมย์นี่ส่งได้อยู่ค่ะแต่ว่าคันเขตกรุงเทพเขตปริมณฑลนี่ส่งบ่ได้เลยของช้าเน่า คันไปรถตู้แม่นอยู่ไปทางแลงฮอดทางเช้าจังซี่ อันเพิ่นก็ ค่าส่งก็สิแพงค่าขึ้นรถไปอะนะค่ารถตู้500ถึง600เดี๋ยวนี้ ที่เพิ่นส่งข้าวสาร อาหารแห้ง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเพิ่นส่งไปจังซี่ฮอดถึงที่เดี๋ยวสิว่าสาวเจ้ยบ่รับส่ง แฟตหรือว่าเคอรี่หรือว่า J&T อิหยังจังซี่นั่นน่ะสาวเจ้ย บ่ส่งแล้วค่ะเขตกรุงเทพและปริมณฑลและภาคใต้อะนะนั่นแหละ เท่าๆที่เบิ่งข่าวนั่นแหละค่ะพี่น้อง มาเห็ดปวกตาบบัดนี้ อธิบายแหน่จังซี่นะ ฝากบอกสาวเจ้ยตอบคอมเมนต์ไปแล้ว สาวเจ้ยก็อยากให้เพิ่นได้กินอยู่สาวเจ้ยส่งอยู่บุรีรัมย์นี่หากแต่ให้เพิ่นติดต่อมาเด้อค่ะเด้อ เพิ่นอยากให้แม่เพิ่นได้กิน ก็บ่รับออเดอร์ออนไลน์หลาย มันบ่พอสิได้หลายนั่นนะ นั่นแม่นบ่ ใบไม้ตุ่ม
ๆ บ่แน่ใจคือกัน
ถากเลียไว้ค่ะ ค่ะ
กลางถนนเลย
เพราะว่ามันคือหอมหอมหอม โอ้ย
นี่
เกิดจังสี่ไคแน่ตัว
เกิดก็เกิดกลางถนนเลยเหรอพี่น้องนี่
เบิ่ง โอ้ย
นี่ครับอีกดอกหนึ่ง เห็ดก็เริ่มแตกแล้วล่ะ
แดดแห้งจนเห็ดแตกเขิด
แต่ว่าดอกใหญ่ใหญ่ใหญ่
แข็งดี
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่
งาม เห็ดไข่ขาว สองดอกอยู่นำกันเลยพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มันสิดีดนะนะ
มันบ่ดีดดอก เอา สิดีดไปไส นี่ งามๆ ครับ
นี่เห็ด เชื้อเห็ดอยู่สปอดอก
ดอกเอาไว้ เอาแต่ขา นี่ครับ นี่ดอกนี่สิได้เบิดอยู่ดอกคือ
บ่แน่ สิได้
ได้อยู่ดอก ผมไว้ครับ เอา อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อย
เอาบักพริกพวนออกแล้วได้นี่
เอาออกแล้วครับ
ใส่ถุงยาง
ได้พอป่นพอแกงอยู่ครับ
ย่างจนดังเหินล่ะ ไอ้ขี้โพนสวดข่อย
เห็ดเริ่มห่างออกเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วพี่น้อง
มาถ่ายเอาแต่ดอกเห็ดนั่นก็คือได้หลาย คันแม่นเต็มตานี่แม่นอยู่
ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
ย่างจนดากขาดเบิดล่ะ
<laughs>
แม่นหยังไดเก้าจนดากขาดนี่ มันคัน
ยุงก็หลายหลาย ยากันยุงก็เอาบ่อยู่พี่น้อง ดอกนี่งามพี่น้อง งามอีหลี งามงามเลยดอกนี่
นี่งามไปหยัง
นี่
เดี๋ยวมันก็สิออกเรื่อยๆ อยู่ห่างๆ ถึงให้ย่างทั่วมันบ่ทั่วดอก มันก็มีชะแวบไปชะแวบมา
โอ้ย สิย่างทั่วจังใดเนาะในป่าแม่ เป็นจังใดก็ย่างบ่ทั่วดอกพี่น้อง
มีเห็ดปวกไฟข่อยเบิดล่ะ
<laughs> มิดเลย เห็ดปวกบ่เห็นเลยมื้อนี้ ในตา เห็ดไข่ทับเลย
เห็นแต่เห็ดปวกตาบ
บ่เห็นก็บ่เป็นหยังดอกเฮ้ย มันอยู่ในกะต่านั่น บ่กล้าแล่นออกดอก
มาสิจ้า เดินไปเรื่อยๆ
อ๋อ ดอกนี้ก็งามคือกันล่ะครับพี่น้องนี่ นี่ครับ อ๋อ ดอกตูมครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวให้สาวเจ้ยไปตัดขาออก
ย่างขาลาก อดเอา คันสุกฝนใหญ่ก็สิมาท่วมแล้วแหละ นี่ก็แวะมาเบิ่งอันไฮ่ยางพาราเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง อันกรีดขายไปแล้วแหละ สามเทื่อ <laughs> ไฮ่ใหญ่ใหญ่ <laughs> โอ้ ใหญ่แฮง บ่มีคนมาถางหญ้าให้ อันนี้ไฮ่ยางพาราปลอดสาร เป็นจั่งใดอ้ายขี้โพนสวน ไฮ่ยางข่อยใหญ่บ่ <laughs> มีไฮ่ยางธรรมชาติก็ดี เห็ดปวกสิได้ออก หยัง เฮ้ย หยังนี่ นี่ เห็ดไข่ขาว โอ้ย เว้าเล่นเว้าหัวไปซั่นแหละเด้อเนาะ โอ้ยน่ะ พี่น้อง อิหยังวะ อิหยัง โอ้ย เห็ดนมแมวๆ
งาม
น่ะ อ้าว เห็ดไข่นอนถ่า เห็ดไข่ขาว
หอม
ไป มาตูเอาไฮ่ยางพารา คันฮู้สึกเมื่อย ก็สิให้บ่าววิทย์ถือกระต่า ถือสัมภาระ รู้สึกเมื่อยแฮงย่างไกล มีดอก
มีเนาะ
หม่องเห็ดปวกน้ำแกงเลยนี่ เห็ดปวกน้ำแกงออกเดือนหน้า เดือนกันยา เอากระต่าใหญ่มาโลด
เทิงกระสอบ
เออ เทิงกระสอบ เทิงถุงปุ๋ย เทิงไอ้ถุงยาง พกมาเบิดแหละ ไป ย้ายหม่องใหม่บัดนี้ มื้ออื่นสิพาหากินเลาะบ้าน ดอกหนึ่ง ย่างตัวขาละ สองดอกแม่ล่ะ ไปทุกจุด ลุยทุกหมาย ต้นเพชรก็เริ่มห่าง
พี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
ที่นี่เขาใหญ่ๆ ขาหัก นี่
นี่
เลยพี่น้อง ไปทุกหมายแล้ว งดก่อน พักก่อน พักการหาเห็ดก่อน <laughs> จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยเด้อค่ะพี่น้อง ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆซับสไครบ์นำค่ะ ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปทุกฮูทุกป่องแล้ว